เมื่อราชินีได้ลองชิมมันฝรั่งทอดรสชาติแปลกใหม่ก็ทำเอาพระองค์ถึงกับตาโตด้วยความประหลาดใจขุนนางที่อยู่ข้างๆก็ได้ลองชิมเช่นกันและเขาแทบไม่เชื่อว่าอาหารธรรมดาจะมีรสชาติเลิศเลอได้ถึงเพียงนี้ที่แท้แล้วหญิงสาวคนนี้ย้อนเวลากลับมาเมื่อ ห้าร้อย ปีก่อนและด้วยความสามารถในการทำอาหารยุคใหม่เลิศรสเธอจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าหญิงหญิงสาวหยิบลวดออกมาแล้วฝานมันฝรั่งให้เป็นเกลียวจากนั้นก็นำลวดเสียบเข้าไปในเนื้อมันฝรั่งเพียงเท่านี้มันฝรั่งทอดก็เสร็จสมบูรณ์ก่อนจะถูกนำไปทอดในน้ำมันร้อนๆแม้แต่พ่อครัวหลวงยังต้องตกตะลึงเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแค่วิธีง่ายๆแบบนี้จะทำให้มันฝรั่งอร่อยขึ้นมาได้ขนาดนี้ในขณะนั้นเหล่าขุนนางมากมายกำลังรอทานมื้อค่ำกันอยู่แต่เนื่องจากคนงานไม่พอพวกเขาจึงต้องให้แม้กระทั่งแพทย์หลวงมาช่วยปอกมันฝรั่งส่วนเหล่าคนรับใช้ก็ถูกสั่งให้มาช่วยงานด้วยอีกแรงภายใต้การดูแลของหญิงสาวในที่สุดมันฝรั่งทอดก็ทำเสร็จสมบูรณ์เมนูต่อไปคือการทำแฮมเบอร์เกอร์พวกเขาเริ่มจากนำแตงกวาสดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วนำไปคลุกเคล้ากับถั่วป่นและเนื้อบดจนกลายเป็นเนื้อที่ส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายสุดๆพระราชินีทรงได้ลองชิมและถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความตื้นตันใจองค์จักรพรรดิจึงได้พระราชทานนามให้อาหารจานนี้ว่าสุดยอดอาหารเหล่าขุนนางต่างพอใจกับอาหารมื้อนี้เป็นอย่างมากแต่แล้วของหวานจานสุดท้ายก็ทำให้พวกเขาเกิดความไม่พอใจขึ้นมาตอนแรกพระราชินีคิดว่ามันเป็นเพียงไอศครีมธรรมดาธรรมดาแต่เมื่อได้ลิ้มลองคำสุดท้ายพระองค์ก็พบว่าตนเองได้รับรางวัลนั่นก็คือได้ฟรีอีกหนึ่งแท่งเหล่าขุนนางจึงเรียบก้มลงดูไอศครีมของตัวเองทันทีด้วยความหวังว่าจะได้รางวัลกับเขาบ้าง